กรมธรรม์เล่มนี้เนี่ยเป็นของน้องที่คบกันมาหลายเป็นสิบปีนะคะ แล้วก็เรารักใคร่เราผูกพัน เรามีความรักมีความห่วงใยมีความปรารถนาดีต่อกัน งานที่พี่อิ๋วทำความเข้าใจที่พี่อิ๋วมีต่อ อาชีพนี้ต่อ กรมธรรม์ประกันชีวิตเป็นยังไง ก็ได้มีโอกาสแชร์กับเขาอยู่เรื่อยๆนะคะ ต่างคนต่าง เดินทางผ่านเส้นทางชีวิต ยากลำบากกันมา อยากวางแผนเกษียณ อยาก มองเห็นชีวิตตัวเองอีกสิบปี อีกยี่สิบปีข้างหน้าเป็นยังไงบ้าง ไอเดียวันนี้นั่งคุยกันเรื่องวางแผนเกษียณ เฮ้ยเราหาเงินกันได้เยอะนะ แต่ว่าเราก็มีค่าใช้จ่ายเยอะ มีส่วนที่เราจะต้องแบบใช้ตังค์เยอะมาก ด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ เจ้าของกิจการเป็นหัวหน้าคนอะไรอย่างเงี้ย ความรับผิดชอบเหล่านี้ทำให้เรามีภาระค่าใช้จ่าย ค่อนข้างเยอะนั้นเวลาที่เราหาเงินมาได้เยอะส่วนใหญ่เราก็จะมีค่าใช้จ่ายเยอะเป็นเงาตามตัว รวมทั้งไลฟ์สไตล์ชีวิตที่เราใช้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยน้องคนนี้อายุสามสิบ ปลายๆนะคะสามสิบเจ็ดเป็นผู้หญิง แล้วก็เป็นเจ้าของกิจการ ช่วงเวลายากลำบากในช่วงโควิด ก็ ผลกระทบมันไม่ส่งกับใครคนใดคนหนึ่งเนาะมันมันกระทบกระทบ ด้วยกันทั้งหมดอะไรเงี้ยทุกอย่างหายหมดนิ่งสนิทรายได้ต่างๆหาย ในขณะที่รายจ่ายยังต้องจ่ายอยู่พี่ว่าทุกคนน่าจะสาหัสสากรรจ์ น้องคนนี้เขาก็ผ่านช่วงเวลาแบบนั้นมา มันมีช่วงเวลาที่เราจะต้องแบบหมุนเงินเราจะต้องแบบ บากหน้าขอความช่วยเหลือเครียดจากภาระค่าใช้จ่ายที่เราไม่สามารถมีรายได้มา และถ้าเลือกได้ไม่มีใครอยาก ไปเจอมันอีก กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติวันนี้ถ้าเราไม่เริ่มต้นที่จะเก็บตังค์เลือกใช้เครื่องมือที่ ปลอดภัยที่จะทำให้เงินเราเงินต้นเราไม่หายเงินที่เราวางไว้เติบโตด้วยเนี่ย มันยากมากกับการที่เราจะมีชีวิตที่ดีในอีก สิบปีสิบห้าปียี่สิบปีข้างหน้าเริ่มมีวินัยในการจัดการการเงินและให้ระยะเวลามันเข้ามาเป็นตัวช่วยบวกกับเลือกเครื่องมือที่ถูกต้องที่ปลอดภัยอย่างมีระบบสมมติว่าเราหาเงินได้เดือนหนึ่งแสนหนึ่ง ถ้าเรามีภาระค่าใช้จ่ายห้าหมื่นแปดหมื่นเฮ้ยเราเก็บจริงๆสักสองหมื่นได้ไหม เราควรเก็บตังค์ไว้ที่ไหน เงินเหล่านี้บางทีมันหายไปกับไลฟ์สไตล์ชีวิตที่เราใช้ผิดภาระต่างๆบางทีจำเป็นบ้างไม่จำเป็นบ้างเรื่องที่มันจำเป็นเราปฏิเสธไม่ได้มันมีเรื่องที่เราไม่ทำก็ได้เงินก้อนเล็กๆก้อนนี้ เราสามารถที่จะเอามา วางแผนไว้เป็นเงินสำหรับในอนาคตของเราแรงน้อยลงวันที่เราเริ่มเบื่อหน่ายเริ่มเหนื่อยล้าเริ่มจะปลีกตัวเองวันนี้เราไม่เริ่มวันข้างหน้าให้เราคิดเราอยากได้เราเบื่อขนาดไหนเราก็ไปไม่ได้แต่ถ้าเราเริ่มวันนี้แม้วันข้างหน้าเรายังคงสนุกอยากทำเรื่องที่เราทำอยู่วันนี้ก็ไม่เสียหายเพราะอย่างน้อยเงินก้อนนี้ก็เป็นเงินที่เราเตรียมการไว้สำหรับ ชีวิตที่เลือกได้ในวันข้างหน้าเฮ้ยเรามองตากันแล้วเราต้องทำอ่ะเราต้องเริ่มต้นถ้าเรามีความรู้ อย่างดีเราเห็นตัวเลขเรามีกำลังใจและเราเริ่มต้น ลงมือทำมันเลย ฝันเราจะเป็นจริงชีวิตที่เลือกได้มันจะเกิดขึ้นน้องพูดกับเราคำหนึ่งว่าพี่หนูชอบ หนูชอบตรงที่ว่า วันนี้ถ้าเราวางแผนแบบนี้เริ่มต้นวางแผนแบบนี้วันหนึ่งไม่ต้องไปบากหน้าบากหน้าขอร้องใครแล้ว บริหารจัดการทุกอย่างได้ด้วยตัวเองระหว่างทางเกิดอะไรขึ้นก็บริหารจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองจาก five factor ที่เราพูดถึงเมื่อกี้ว่าเฮ้ยมันมี มูลค่ากรมธรรม์อยู่ในนี้เราบริหารจัดการมันได้มีรายละเอียดต่างๆอยู่ในนี้ถ้าเราเริ่มวันนี้จากไอเดียที่เรานั่งคุยกัน ให้ระยะเวลาช่วยในการทำให้เงินมันเติบโต กรมธรรม์ สวยๆฉบับนี้ในวันนี้ เราทั้งคู่มองเห็นเงินก้อนห้าล้านสิบล้าน ในอนาคต มัน ไม่ได้มากมายสำหรับใครบางคนแต่มันมากพอสำหรับชีวิตใครบางคนที่สามารถจะทำให้เราเลือก ชีวิตได้ในอนาคตก็เป็นความสุขใจเป็นความภาคภูมิใจเป็นความสุขในงานที่เวลาที่เราทำเรื่องดีๆแบบนี้สำเร็จ เรารู้สึกตัวเราเองก็มีคุณค่าสิ่งที่เราทำอยู่มีประโยชน์แล้วก็เป็นเรื่องที่ภาคภูมิใจในตัวเอง